ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแล้วครับแห่งเชียงตุงวันนี้นะครับ ก็วันนี้ผมจะ <laughs> เอาละครับไม่สูงค่านะครับสวัสดีตอนเช้านะครับหลายๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ จะได้อยู่กับผมนะครับ Seem Hug รักเธอนะครับ แล้วก็ชวนท่านผู้ชมเข้าสู่โรงนาแห่งเชียงตุงโรงนานี่คือว่าทำนาเก็บเกี่ยว ถึงเวลาที่กำลังเราเก็บเกี่ยวข้าวนะครับท่านผู้ชม ก็มาช่วยกันช่วยเป็นกำลังใจ ที่ช่วงที่ เก็บเกี่ยวแห่งรัฐฉานเมืองไตเชียงตุง ก็หลายๆคนก็อาจจะไม่ว่างนะวันนี้นะหมู่บ้านของเราไปนากันหมดนะฮะ เริ่มตั้งแต่เช้าเลยท่านผู้ชม โอ้โหสมัยใหม่นะครับนี่ครับนี่มันรถเกี่ยวข้าว ลังใหญ่ๆออกมาแล้ว โอ้โหสุดยอดไปเลยท่านผู้ชม มีมะพร้าว โอ้โหว่านโบราณนะ สุดยอดเลย รถเกี่ยวเข้ามาแล้วนะครับไม่ต้องใช้มือทุบ เหมือนเมื่อก่อนนะ เดี๋ยวอีกไม่นานนะคนจะหายหมดละ เหล็กสมัยรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยได้เห็น วิธีตีข้าวแห่งเชียงตุงของเราแล้วนะครับ เริ่มต้นสมัยใหม่ รถเก็บเกี่ยวหลังใหญ่ออกมาอีกแล้ว ไม่สูงไม่สูงท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ทุ่งนาแห่งเมืองเชียงตุงนะครับ รถเกี่ยวเข้า นี่ลุงย่ากำลังดีเข้าอยู่ เข้าไม่ค่อยดีเข้าเปียกฝนนะ เจ้าน้อย ผมสตาร์ทเครื่องอ่ะ <laughs> รถใหญ่มานะกองละประมาณกี่นาที ของจีนนะครับเนี่ยรถเนี่ยมาจากประเทศจีน เรามาดูไปได้อีกรอบหนึ่ง บ่อน้ำนะครับมีที่ดื่ม มีน้ำให้คนชาวนาได้ดื่มด้วยนะครับนี่โมเราน้ำเล็กๆแล้วก็มีปูมีปลาอยู่ในนา อันนี้กำลังจะช่า เอาเครื่องเกี่ยวข้าวมาเกี่ยวนะครับก็ตอนนี้ก็ตัดข้างๆไว้ก่อน รถเกี่ยวข้าวเล็กๆนะครับเดินตามทางหลัง อันนี้ช่างมาเกี่ยวข้าวนะครับ อันนี้คิดว่าชั่วโมงประมาณ 1,000 จาร์ดนะครับ20 บาท ประมาณนี้ จ้างเลี้ยงเตี้ย จ้างมันมา เอาเฮียงอ่ะ <laughs> มันจ้างน่ะดีเอ้ยน่ะดีนึงเฮียงอ่ะ <laughs>
ดีจริง ไปมาจาก
เอามา
เดี๋ยวนี้จาก
เขาใส่ธุรกิจมาเนาะ โอ้เร็วมากครับ อันนี้แต่เผื่อปาดเนี่ยนะคุณป้อยลงอ่ะ
กำลังเกี่ยวทั้งสอง
ปาดก้นเงี้ยนั่น โอ้โหทางโน้นยังมีคนเยอะกว่า อันนี้แค่ได้เรียกว่าแรงเต้นะครับตัดข้างๆที่เทนาเนี้ย นี่จะใช้รถเกี่ยวข้าวมาเกี่ยวนะฮะแป๊บเลยเองปูด จบเลย ทางโน้นอีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มยังสอ คนเยอะกว่า เอาเลยนะครับอันนี้คือกลุ่มยังสอเกี่ยวข้าวใช้มือนะครับเดี๋ยวมากเลย เปิดนี่เนาะ อะไรใจกวน วันเกิดไหนไงกันนี่
ใน
หาเอง
มันก็
<laughs> สอนจำนาลีไงนั่นเนาะ นาลีได้หนึ่งเฮง คือลอกนี่ย่าโอนไปทั้งนั้นเนาะ
น้ำอื่นที่พวกที่กาคือลาดมา
อ๋อ
ถ้าดาวคนที่
คนห้องเอาไว้เนาะผ่านมือเนี่ยพับพิพับ ยัง <laughs> โอ้มาในวันเสาร์วันที่นุ่มกับแอนน่ะ
มันนี่เมื่อเนี่ย
เมื่อแสนพันมาขายวะเนี่ย
เฮ้ย คนขายมันกล้านะแอนกล้านะ
ที่เกี่ยวกับว่า
เอาตุลินเดียกนี่เนาะ
ไอ้ของฝรั่งนี่นะ
ในมือโชว์มาเร็วตู้ก็กล้าเนาะฝรั่งก้านตู้นี่
อยู่ป่านั่นนะ
<laughs>
อยู่ป่าหลายแล้วหนู
<laughs> ส่วนมากก็ไปแอนเที่ยวแอนเหมือนกันเคยเจอนะตอนผมไป trekking พี่น้องยังสอ มันยังมีกลุ่มเยอะมากครับ 5,000 จัดต่อคนนะครับวันนี้ก็ประมาณกี่คนไม่รู้ ของเขาร่วมหลายก็ลบร่วมเป็นช่วงล็อกหน่อยนะ
มันทำไมผิด
ว่าร่วมไม่ปัดหยาบนะเนาะ แน่
เพราะว่าผมเขากับผมมาวันไหนก็เป็นหน้าเก่าตาเดียวเขา
เราต้องวางทางหลังไปแบบนี้นะครับวิธี ตัดเข้าแห่งชิงตุงของเรา
ทางนี้เรื่องมันฝรั่ง
<laughs>
มันมาคำติดมันมาก่อนหน้า
จัดไปเลยนี่นะครับ
ว่าเราหน้าหันหน้าหัน ทำแค่
ถ้าอากาศไม่ร้อนก็เกี่ยวสบายนะแต่อากาศร้อนนี่ยุ่งเลย อ๋อเราใช้เครื่องเกี่ยวก่อนตอนนี้
น้องมาว่าตายตกหน้ามันมาท่านเป็นมาคนหนุ่มมาคนเขานี่นะ คนหนุ่มแกมันเป็นรากะ
โอ้เป็นยัง
เอาทางข้างไป
เป็นบ่าวไว้เหรอ
เป็นเบาแค่หรอ
มันมีเยอะ
ของเล่นไม่มีกล้อง
มันถือตายต้องน้ำมาเนี่ย
<laughs>
เหมือนอัน ยังเกียงหัวตายเนาะ
อ๋อ
อุปถัมภ์เก่า นั่นพาลูกมัน พาหลานฟันมือเองมือมัน มือขวาผู้มาก
อืม
ยังเกียงละ จำไว้ได้บุญนั่นนะว่า ผมจะกดจำไปกำมานั่น
ตัวเป็นป่าละสังไงชัดชัดชัดเลย <laughs> เคี้ยวพายนะ
ไป
ว่าเคี้ยวพายดีป่านเนาะ
ก็ชื่อใหม่ก็ยังผาย
กือนี่
เสียง
สีไงอ๋อ
ยังปูนะ
มาเร็วพวกกือเนี่ย
ใช่เจ้าของเลี้ยงกันอยู่เลยเสีย ปีที่เรา
เจ็ดปากแค่เหมือนว่าใหม่มาเร็วนี่
ให้ก็เจ้าแค่เอ็นก็
บาดมันจิ้วเชียงอะไรเนาะของเมืองไทยนี่
ให้ก็หัก
เองเหรอ
ก็
เฮงหาเฮง
เนี่ยเด็ก เขายังเอาทับยาที่นาเทียมนั้นเนี่ย
โอ้โหเร็วมากแล้วแป๊บเร็วนะใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย
อาโรยเดียแต่เทียบเนี่ยเทียบยาที่นาแต่เทียบนั้น
อ๋อ นี่คือประมาณ 1,000 จัดนะครับคิว ปาดไว้เนินช่วงมันเนาะ <laughs>
ชอบนี่กำนั้นกำต้นไปแล้วอันนี้
อันนี้กำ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 เลยเนาะอันนี้กำตูเนี่ยดิ
ฟังคนนี่มั้ง
ถ้าเขาบาดความ
ก็ช่างเหมือนกันอยู่เสเมื่อว่า
โอ้ยสมัยนั้นเนี่ยว่า
ฉันมาเอาย้อมมันทางโกก้นชอมกลมเย้าเก้ย
เนี่ย
อามจ้า
อ๋อ
แต่นะพอคนทอมคลิปนี่แต่เอาบอกอันนั้นชิบหาย
มันปาดได้เนาะเออ
มันเสียเวลาเขาวางนี่นะ
เพราะว่าเอาสองสาม
ใช่ใช่เนาะ
เขาก็ยังเย้าหน้าเขาเนี่ย
<laughs> กำกำมากำแล้วมาว่างเอ้นี่นะเนาะ
ก็ดีเปล่า
เวลาเกี่ยวประมาณ10คนนะครับคนเวลาลำ10คนคนเกี่ยวประมาณ15นะต้องเพิ่มมา5คน โอ้โหมีสาวเยอะนะของนู้นนะ
นี่ที่ปัดจากแล้วเนี่ย
ปาดจากหมดละ
นอกป่าในโคกก้อนมันก็เดียวเอาน้ำนี่เนี่ย โคซ้อมน้ำเดียวนี่
ไอ้ตึ้มไปเลยดีเด้อเนี่ยตึกเขียวเนี่ยมึงห้องเนี่ยทางเขาบ่ความนึงบนเนี่ย นะครับวันนี้ท่านผู้ชมได้เห็นวิธีเกี่ยวแบบโบราณและก็สมัยใหม่ สมัยใหม่คือรถเก็บเกี่ยวเล็กๆนะครับก็เดินตามทางหลังไปนะครับก็ ซื้อมาประมาณ 3.6 ล้านนะครับเป็นเงินจัด เงินบาทก็ประมาณอยู่ 60,000 ถึง 70,000 บาทนี่นะครับ ก็แพงเหมือนกันซื้อมาจากประเทศไทยนะครับ Make in ไต้หวัน จาก ทำมาจากไต้หวันหรือว่าประเทศญี่ปุ่นนะครับรถเนี่ย รถเก็บเกี่ยว ซื้อมาจากประเทศไทยเหมือนกันนะครับ เกี่ยวได้สบายเลยนะครับ ก็เกี่ยวได้ประมาณวันหนึ่งประมาณอยู่ 3-4 ไร่เหมือนกันนะครับแต่ก็เหนื่อยนะเดินตามไปเรื่อยๆ นี่นะครับสุดยอดเลยรถเกี่ยวเข้า แบบเดินตาม โอ้เกี่ยวข้าว
เข้าแบบเป็นว่า
มาช่วยกัน เนยเอาโลโล สบายแล้วตอนนี้ไม่ต้องใช้คนเกี่ยวใช้เครื่องเล็กๆเกี่ยวเนี่ยสุดยอด ราคาประมาณ 70,000 บาทนะครับ 70,000 80,000 เรียบร้อยนะครับเกี่ยวข้าววันนี้ ก็ดูต่อ บรรยากาศที่กำลังจะกลับบ้านเหนื่อยมากเลยวันนี้นะ อันนี้ก็น่าจะเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว แล้วยก
มาย่องไง
โอเล่หรอโอเล่หรอ
โอ้เรียกมาแกอาเจียเธอ
อาเจีย
ฮะนี่เธออาเจียเธอ
อากาศโตก็มาสิญาเลย
เอ้ยก็เลยทิ้งมาก็นานเนาะ
โอ้ไม่เล่งลงมันจะมันนั่งไปด้วยไงจำเฮ็ด <laughs> ยาวๆอ่ะเมื่อไหร่
ของเรานี่ นู้มันเอาที่ในปุ้มมันมีกุปีดอที่น้ำหมอมันน่ะ
ยังอ่ะ โอ้โหเจ็บเท้าหมดเลยสุดยอด